พี่เบอร์หนึ่งแบกด้วยนะ
First blood.
พี่พี่มันอยู่ยิงหัว
Double kill. Triple kill.
โอ้น้องไม่แบ่งคิวให้พี่เลยอ่ะ
หนูจะได้เล่นทรงควาง
ขอของหน่อย
First blood.
อยู่ข้างบนเนาะ
พี่คนนี้เจ็บแล้ว
Dah hadapnya nak bagi Q di kue nah.
Double kill.
Nak bedil tak boleh tengok dah ambil tak.
ขอของหน่อย
สามตัวเลยข้างหน้า
จะรอดไหมนะ
โอ้โห ไอ้ตลอกเลยอะ
First blood.
เจ็บมากแล้วข้างหน้าเจ็บมากแล้ว
ช่วยด้วย
ชุบได้เนาะ
เฮ้ยน้องแบกอีกแล้ว
ฮะ
พี่หนูขอพี่หนูอยากเก็บสีบ้าง
Double kill.
ไปเลยไปเลยไปเลย
Triple kill. Ace!
เย
เอ้
่
ยเก็บสี่
ขอของหน่อย ของอยู่นี่
คือไอ้วัวปี
ขอบคุณนะ
ปีกะยาada ada pak ah.
อย่า
ขอของหน่อย ของอยู่นี่
ของอยู่นี่
น้องเก็บสีต่อเลยเนาะ
ได้มัน
จับไว้
จะได้ไหมเนี่ย
ตายแน่นอนน้องตึงอยู่แล้ว
ถ้าให้กำลังใจหนูขนาดนี้ หนูก็ต้อง
ปีนะให้ก็ปีปี
ไปตรงนั้น
กำลังใจพี่ๆอย่างน้อง
First blood.
อืมเก็บหมดแล้ว
Double kill.
อีกตัวหายไปไหน
อีกตัวมันอยู่ฝั่งนี้อ่ะ
ไปตรงนั้น
Triple kill.
อืมไม่ได้
แบบนี้
อันนี้ยาก
สามนะ
เอ็ม วี พี